ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาโปรโมทอืมมาดูที่ YouTube กันว่ามีคนโปรโอ โยโอเค โปรโมทผมหน่อย โอเคได้ ได้เลย ได้ ได้ ฮะ โอเค แป๊บนึง โอเค อืมไม่ดามแล้ว โอเค อืม เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยว ผมอึ้งกับแบบนี้สิ่งนี้ ผมอึ้งกับสิ่งนี้ What What?